HMD Skyline วางขายในประเทศไทยแล้วนะครับ ในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ด เอส Gen สอง นะครับ หน้าจอ Refresh Rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ และการชาร์จไร้สายก็มีด้วย กล้องซูมก็มาด้วยในรุ่นนี้ครับ
สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน
HMD Skyline โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนสืบทอดนะครับทางจิตวิญญาณของ Nokia Lumia ในตำนานที่มีก่อนหน้านี้นะครับและวางจำหน่ายในประเทศไทยแล้วด้วยนะครับสำหรับรุ่นใหม่รุ่นนี้ ในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รุ่นนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง อันแรกก็คือดีไซน์เนี่ยเป็นแบบมินิมอลนะครับ โดยมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล P OLED หกจุดห้าห้า นิ้วนะครับ ความละเอียด Full เอช ดี Plus มีค่า refresh rate หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ ความสว่าง หนึ่งพัน nit ครับ ถ่ายทอดทุกคอนเทนต์ได้อย่างชัดเจนและลื่นไหลสบายตาครับ ในด้านประสิทธิภาพนะครับ HMD Skyline ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon เจ็ด เอส Gen สอง นะครับ พร้อมกับหน่วยความจำ แรม สิบสอง กิก เก็บข้อมูลนะครับ ภายในได้ถึง สองร้อยห้าสิบหก กิก กับแบตเตอรี่ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์ และรองรับการชาร์จที่เร็วนะครับ สามสิบสาม วัตต์ นอกจากนี้ยังรองรับการชาร์จแบบไร้สาย สิบห้า วัตต์ด้วย ยังไม่มีระบบ Reverse Charging อีกนะครับในตอนนี้ อ๋อ ยังมีระบบ Reverse Charge ด้วยขออภัย ด้านการถ่ายภาพนะครับ HMD Skyline จะมาพร้อมกับกล้องหลัง สาม ตัวประกอบไปด้วยเลนส์หลัก หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล โอ เอส กันสั่น กล้องซูม telephoto ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องปริทัศน์ สอง เท่า และกล้อง ultra wide นะครับ สิบสาม ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอ สี่ เค นะครับ สามสิบ เอฟ พี เอส ได้ด้วย ในส่วนของกล้องหน้านะครับ ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล HMD Skyline วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วผ่านทาง Shopee Mall นะครับ มีสีชมพูแล้วก็สีดำนะครับ ในราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หรือก็จะมาพร้อมกับเคสกันกระแทกนะครับ ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็คือบวกพันหนึ่งแล้วก็ได้เป็นแบบเคสอะไรเงี้ยเขามีสอง choice ให้เลือกนะครับ เพื่อนๆลองเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ได้ก็คือ Shopee Mall นั่นเองครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย